ทัวร์นรกสวรรค์ เรื่องเล่าจากปากคนตายแล้วฟื้น พัชรินทร์ บุรีจิตตินันท์ ปัญหาโลกแตกอย่างหนึ่ง ซึ่งมีข้อถกเถียงที่ไม่มีวันสิ้นสุด คือนรกสวรรค์ ชาติที่แล้ว ชาติหน้า มีจริงหรือไม่ แต่สำหรับนางพัชรินทร์ เชื่ออย่างไม่มีข้อโต้เถียงใดๆเลยว่า ทั้งนรกและสวรรค์มีอยู่จริง ด้วยเหตุว่าได้ไปยมโลกด้วยการไปทัวร์นรกสวรรค์มาแล้ว เพราะเธอเป็นอีกคนหนึ่งที่ตายแล้วฟื้นนางพัชรินทร์เล่าว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อครั้งได้ไปซื้อตึกแถวหนึ่งห้อง ย่านศูนย์การค้าเมโทร ความที่อยากได้จึงได้อธิษฐาน ถ้าหากเจ้าที่มีจริง ขอช่วยดลบันดาลให้ซื้อตึกแถวนี้ได้ง่ายๆ การอธิษฐานครั้งนั้นไม่ได้มีความเชื่อว่าจะมีจริง เพื่ออยากจะได้บ้านหลังนี้ เพียงสัปดาห์เดียวก็ได้บ้านหลังนี้มา แล้วได้ให้เทเลคอมเอเชียเช่า พอเศรษฐกิจไม่ดี เขาก็ไม่ได้เช่าต่อ หลังจากนั้นทางคุณสมชาย เจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ประตูน้ำ ได้มาติดต่อขอเช่าตึกแถวดังกล่าว เพื่อทำเป็นสาขาชั่วคราวของไปรษณีย์ประตูน้ำ อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้หนึ่งเดือน มีความรู้สึกไม่สบายใจทั้งๆที่ไม่มีเรื่องทุกข์อะไรมีความรู้สึกเหมือนว่างานที่เราทำอยู่แล้ว ถ้าเราตายกระทันหัน ใครจะมารับรู้กับงานที่เราทำอยู่ มีงานหลายๆเรื่องที่คิดเสมอว่า หากเราตายไปจะมีใครมาสานต่อ แปลกใจว่าทำไมคิดถึงแต่เรื่องตาย ไม่สบายใจจึงได้นำพระนางพญาสกหกสิบพรรษาของแม่ ที่ให้ไว้มาแขวนติดตัว พร้อมอธิษฐานให้คุ้มครอง เช้าวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสามมีนัดไปดูสถานที่ แม้ว่าความจริงจะไม่อยากไป แต่คุณสมชายได้โทรมาบอกว่าอย่าเลื่อนนัด เพราะหัวหน้าที่ชื่อวิชัยจะไปดูด้วย แต่เหมือนเป็นลางสังหรณ์ว่าถ้าเราไปจะต้องตกตึกลงมาตายแน่ๆ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมคิดแบบนี้อยู่ตลอดเวลา ก่อนเดินทางได้เรียกให้ป้อมที่เป็นเด็กส่งของไปด้วยกัน หากเวลาที่ตกตึกลงมาตายจะได้เป็นคนวิ่งมาบอกที่บ้าน ทันใดที่เดินทางไปถึงนั้นได้ไขประตูเข้าไปแล้วขึ้นไปชั้นลอย แต่ผู้เช่าเดิมได้ต่อเติมเป็นชั้นเต็ม ตอนที่เข้าไปเหมือนมีลมหมุนเล็กๆในบ้าน แล้วเหมือนมีคนมาถามว่า เมื่อไหร่จะตั้งศาลเจ้าที่ ในใจก็ปัดว่าเอาไว้ก่อน กำลังพาคนมาดูสถานที่ แล้วลืมไปนานแล้วว่าเคยบนอะไรไว้ จากนั้นคุณสมชายและคุณวิชัย ต่างก็เดินไปตรงบริเวณชั้นลอยที่ต่อเติม แล้วถามว่าบริเวณตรงนี้มันมีอะไรแปลกๆ เหมือนมีอะไรแล้วทั้งสองท่านก็เดินผ่านไป ก็ได้ลองไปยืนบริเวณนั้นบ้าง ได้มองทะลุลงไปด้านล่าง เห็นลายกระเบื้องเคลือบเซรามิก และยังเห็นผู้ชายคนหนึ่งนุ่งกางเกงแต่งตัวมอซอ ผมสีเทา แล้วเอื้อมมือขึ้นมาว่าเป็นเจ้าที่ เสี้ยววินาทีนั้น เขาได้ดึงขาทันที พอเห็นอย่างนั้น ดิฉันก็ตะโกนร้องดัง อย่าดึง อย่าดึง ใจก็นึกถึงองค์พระให้ท่านคุ้มครอง มีแสงสว่างสีเหลืองทองออกมาจากองค์พระ แล้วท่านได้มาจับขาข้างขวาและบอกว่าอย่าทำร้ายเขา จังหวะนั้นเหมือนว่าท่านจับแล้วหลุดมือ ทันใดนั้นเจ้าที่ก็ได้จับขากระชากลงมาเพื่อเอาหน้ากระแทกพื้น มีความรู้สึกว่าเจ็บปวดมาก เธอเล่าด้วยน้ำเสียงอย่างตื่นเต้นเหมือนเพิ่งเกิดขึ้น นางพัชรินทร์กล่าวต่อว่า ขณะถูกฟาดลงกับพื้นได้ลุกขึ้นมา เห็นร่างตัวเองยังนอนแน่นิ่ง แล้วได้เห็นทั้งสองคนหิ้วร่างเพื่อไปขึ้นรถแปลกใจว่าทำไมร่างเราถึงได้มีสองคน แล้วทันใดนั้นได้มีรูปร่างประหลาดตัวใหญ่ปรากฏขึ้น หน้าตาเหมือนยักษ์ดุ รูจมูกกว้างหนา ปากกว้างหนา หน้าแดงเป็นสีชมพู ตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นยมทูต ตรงนี้รู้แล้วว่าร่างที่นอนอยู่คือร่างกาย แต่ตัวเองที่ยืนอยู่เป็นวิญญาณ แล้วลองมองไปที่มือก็สามารถมองผ่านทะลุมือตัวเองได้ท่านยมทูตพูดเสียงดังก้องกังวานว่า จิตวิญญาณออกจากร่างแล้ว ให้ตามมา ทั้งนี้คุณสมชายได้ถามร่างว่าเบอร์โทรศัพท์อะไร และมีประวัติอยู่โรงพยาบาลอะไร แม้จะเดินทางตามยมทูตอยู่ แต่ก็ได้เดินกลับมาตอบให้ทั้งสองครั้ง กระทั่งมาถึงสถานที่แห่งหนึ่ง มีนายสมุดบัญชีถามชื่อนามสกุล พร้อมกับบอกชื่อจีนไป แล้วท่านได้ถามว่าสวดมนต์ได้ไหม พอบอกว่าได้ ท่านก็ให้ไปคุกเข่ารอ ระหว่างที่คุกเข่ารอ เหมือนมีคนอุทิศบุญกุศลมาให้ มารู้ตอนหลังว่า หมอตรวจแล้วเห็นว่ามีเลือดออกในสมอง หากภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ฟื้นจะต้องผ่าสมอง สามีกลัวว่าถ้าผ่าคงเป็นเรื่องใหญ่แน่นอน เขาเลยไปทำบุญแล้วบอกว่าด้วยผลบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สะสมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ขออุทิศให้กับนางพัชรินทร์ฟื้นกลับมาเป็นคนปกติ ทันใดนั้นได้เห็นขาคู่หนึ่งใหญ่มากๆ ของท่านพญายมราช ใส่รองเท้าปลายงอน ปลายกางเกงปักฉลุลวดลายสวยงาม ได้ยินเสียงดังก้องกังวานว่า ยังเป็นห่วงอะไรอยู่ จึงได้พูดไปว่า ห่วงแม่ กลัวไม่มีคนพาไปหาหมอ ห่วงลูกสองคนที่ยังเรียนไม่จบ จังหวะนั้นได้เห็นกล่องกตัญญูโผล่ขึ้นมา เป็นกล่องที่ใหญ่กล่องบุญ มีความรู้สึกเหมือนได้รับผลบุญนั้นเป็นสุขบรรยายออกมาเป็นคำพูดไม่ได้ จากนั้นมองไปเห็นทางแก้วเป็นทางขึ้นจึงลุกขึ้นยืน ท่านพญายมราชพูดขึ้นว่า ยังไม่ถึงเวลา ท่านยมทูตเอาจิตวิญญาณไปส่ง แต่ในใจคิดว่าทำยังไงถึงจะได้เห็นหน้าพญายมราช เพียงแค่คิดเหมือนท่านรู้ใจ ท่านก็ได้ย่อตัวลงมาเท่ากับมนุษย์ ให้ได้เห็นท่าน ท่านเป็นเทพที่สวยงามมาก ต่อมายมทูตก็มาส่งถึงศาลพระภูมิหน้าโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ เหมือนท่านขออนุญาตเจ้าที่ ยมทูตก็พาเดินผ่านทะลุประตู เราเองก็ผ่านประตูได้เหมือนกัน ลักษณะเหมือนหนังหลายๆเรื่อง ท่านยมทูตเดินผ่านหน้าสามีและลูกชายที่ยืนกอดอก ก็แปลกใจว่าทำไมลูกกับสามีถึงไม่ยกมือไหว้ยมทูต ทันใดนั้นท่านยมทูตพูดเสียงดังว่า จิตวิญญาณจงเข้าร่าง แล้วรู้สึกตัวก็เหมือนเพิ่งตื่น ตลอดชีวิตที่ผ่านมาไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์ ไม่เชื่อว่าตายแล้วต้องไปเกิดใหม่ วันนี้เชื่อแล้วว่าการเกิดและทำความดีบุญจะส่งผลตามเราไปทุกภพทุกชาติ และต้องละความชั่วละบาป นางพัชรินทร์กล่าวทิ้งท้าย ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ โอ เค เนชั่น